โอเค สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับ วันนี้ ผมมีเคสนะครับ เป็นตัว บอร์ด iMac ปี สองพันสิบสาม นะครับ ตัวนี้เป็นเอ่อ ยี่สิบเจ็ด นิ้ว slim นะครับ ตอนนี้ก็ทำการแกะ เมนบอร์ดนะครับ แล้วก็ power นะครับ จะมาทำการ test นะครับ ตัวเครื่องที่มาเนี่ยก็จะเป็นอาการเปิดไม่ติดนะครับ พอทำการแกะตัวหน้าจอมาเช็คแล้วนะครับ เช็คตัว ระบบชุดไฟ แอล อี ดี นะครับ ตรงนี้จะมีทั้งหมด สี่ เม็ดนะครับ ทำการตรวจเช็คแล้วไฟเม็ดแรกนะครับ ที่เป็นชุดในส่วนของตัว power แล้วก็ในส่วนของตัวชุด standby นะครับ จะมีการ เวลาเรากดปุ่ม power on นะครับ ตัวไฟเม็ดแรกเนี่ยจะหายไปนะครับ เขาก็จะมีเป็นดวงไฟสีเหลืองๆนะครับ ตรงนี้ นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ เขาก็จะไล่จากล่างขึ้นบนนะครับ เม็ดแรกเนี่ยต้องติดก่อนนะครับ ถ้าเม็ดแรกไม่ติดเนี่ย เม็ดสอง เม็ดสาม เม็ดสี่นะครับ ก็จะไม่ติดนะครับ อันนี้ก็ จะเป็นวิธีการตรวจเช็คนะครับ ของตัวระบบชุดเมนบอร์ดของตัว iMac นะครับ ทีนี้ของเครื่องตัวนี้นะครับ ไฟเม็ดแรกนะครับ ถ้าเรากดปุ่ม power on นะครับ ไฟ จะดับนะครับ ถ้าไฟเม็ดแรกมาแล้วเนี่ย เราตัดในส่วนของตัว ชุดระบบ power ไปเลยนะครับ เพราะว่ามันมีการจ่ายไฟเข้ามาแล้วนะครับ แต่ว่าอาจจะมีผิดพลาดในส่วนของตัวชุดปลายทางนะครับ ปลายทางมีอะไรบ้างนะครับ ไฟเนี่ยเขาก็จะแปลงไฟนะครับ จากไฟบ้านเนี่ยแปลงไปเป็น สิบสอง โวลต์นะครับ ผ่านวงจรชุดนี้นะครับ ไฟ สิบสอง โวลต์เนี่ยเขาก็จะแบ่งภาคไฟไปอีกนะครับ ผ่านตัวระบบชุด เอส เอ็ม ซี นะครับ เอส เอ็ม ซี ก็จะเป็น เบอร์นี้นะครับ เก้าแปดศูนย์ วาย เอฟ อี นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวชุดที่จะ ทำให้ไฟเม็ดแรกนะติดนะครับ ก็คือไฟ สาม โวลต์นั่นเองนะครับ จะผลิตจาก ไอ ซี ตัวนี้นะครับ ซึ่ง ไฟเม็ดแรกเนี่ยที่มันติดขึ้นมาแล้วมันตัดดับตอนกดสวิตช์ออนเนี่ย เพราะว่าในส่วนของตัวชุดที่เป็น คำสั่งนะครับ ของไฟเม็ดที่สองเนี่ย มันทำงานผิดพลาดนะครับ ก็คือชุดของตัว เอช เอ็ม นะครับ เอช เอ็ม จะอยู่ตรง ชิปกระจกจากทางด้านนี้นะครับ อันนี้ก็ ถอดออกมาได้นะครับ จะเป็นชิปแบบนี้นะครับ สีเขียวๆ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่เอาไว้ควบคุมในเรื่องของตัวชุด การทำงานของ ซี พี ยู นะครับ ซึ่งถ้าตัวระบบชุด เอช เอ็ม มีปัญหาเนี่ยมันก็ทำให้ เครื่องเนี่ยมันเปิดไม่ติดนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัว การ์ดจอ ซี พี ยู นะครับหรือระบบอื่นๆนะครับ อย่างตัวนี้ก็แก้ไขนะครับในส่วนตัว เอช เอ็ม นะครับ ไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาลอง test ดูกันนะครับว่าไฟตอนนี้จะ ขึ้นกี่เม็ดนะครับ จากก่อนหน้านี้จะขึ้นแค่เม็ดเดียวนะ
ข้างบ้านเขาเลิกกันหมด
นะ
ข้างๆ เขาเลิกกันห้าโมง
ครับใช่ครับเป็นพวกแบบบริษัทเขา เลิกกันห้าโมง
อันนี้ผมก็จะ test แบบนี้นะครับ test ผ่านตัว
เอช
สายนะครับ
หนึ่งห้าเก้าศูนย์ เป็นคอแบ็คไลท์เอหนึ่งเจ็ด
พี่นิวสวัสดีครับ
ศูนย์เจ็ด
วันนี้มีซ่อมนะครับในส่วนของตัว บอร์ด iMac นะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาลอง test กันนะครับว่าไฟตรงนี้จะ ขึ้นถึงสามดวงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมเสียบปลั๊กไฟเนาะ มาลองดูกัน
มีจ่ายหมดแล้วนะ
เม็ดหนึ่งเม็ดสองเม็ดสามขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมลอง
นะ
อ ตอนนี้ขึ้นมาสามเม็ดแล้วนะครับเม็ดที่สี่เม็ดสุดท้ายจะเป็นในส่วนของตัวชุดจอนะครับตอนนี้จอเรายังไม่ได้เสียบนะครับก็จะ
เออคีย์บอร์ด คีย์บอร์ดยังไม่ได้จ่าย
ยังไม่ขึ้นนะครับ
พันหนึ่ง
อ่าเดี๋ยวผมจะปิดสวิตช์ก่อนนะครับกด คีบสวิตช์ปิดให้ไฟเหลือเม็ดเดียวนะครับ ตอนนี้ไฟเหลือแค่เม็ดเดียวนะ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองจิ้มดูอีกทีหนึ่งนะครับ ปึ๊บ อ่าตอนนี้ติด ขึ้นมาสามเม็ดแล้วนะครับ แสงมันอาจจะไม่ค่อยสว่างนะครับก็ ดูนิดนึง นี่เรียบร้อยนะครับตัว ซี พี ยู ก็ร้อนแล้วนะครับ การ์ดจอก็ร้อนแล้ว เดี๋ยวปิดเครื่องไว้ก่อนนะครับ
ที่นี่จ่ายตังค์อีกแล้วเหรอ
เออ
จ่ายครบหมดแล้วเหรอ
ตัวสวิตช์ออนก็จะอยู่ตรง power นะครับตรงนี้แล้วก็
หรือว่าจ่ายแค่ backlight อย่างเดียว
ไฟก็จะอยู่ตรงฐานด้านนี้นะครับ
จ่ายค่า เมนบอร์ดสองพันห้าหนึ่งเอหนึ่งเก้าเก้าศูนย์อะ
เออแล้ว
กับแค่ backlight เอหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด เหลือคีย์บอร์ด
อ๋อคีย์บอร์ดยังไม่จ่ายโอเค
อืม
โอ้เขาจ่ายเร็วเหมือนกันนะ
อืม
เรียบร้อยนะครับ power นี่ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับถ้ามีการต่อไฟก็ต้องรอให้
ไม่แต่ว่าเราก็ทำงานให้เขาเร็วอยู่
ไฟ คลายนิดนึงนะครับไม่งั้นเรา
อืม
มีโอกาสที่จะโดนไฟดูดได้นะครับเพราะว่านี้ไฟแรงสูงมาก โอเคอันนี้ก็แก้ไขเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะนำไปประกอบเข้าเครื่องนะครับแล้วก็เทสในเรื่องของตัวสัญญาณภาพอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนี่ก็สรุปงานคร่าวๆเพียงเท่านี้นะครับผม
ค่ารถเราจ่ายให้เขาด้วยเหรอ
ใช่
ถ้าลูกค้าท่านไหนที่มีเครื่องเปิดไม่ติดนะครับ ส่งมาเช็คก่อนได้นะครับ ก็ ส่วนมากมีเสียอยู่สองส่วนนะครับ ในส่วนของตัว บอร์ดหลักนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว power นะครับ ลองส่งมาเช็คเสนอราคาก่อนซ่อมได้นะครับ ทางหน้าร้านก็มี สิบ สาขาด้วยกันนะครับ สามารถเข้าไปดูตำแหน่งหน้าร้านบนหน้าเว็บไซต์ แล้วก็ Facebook Fanpage นะครับ Smile ไอ ที Service ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ช่างเป้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ไลฟ์สดครั้งหน้าครับสวัสดีครับ
โอ้มันไม่ออกมาใหม่เลยดีกว่า
อืมนั่นแหละ
พี่ก็